สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพอกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดอีกคือเก่านะครับนั่นก็คือ ก้อยเนื้อนะครับผมก้อยเนื้องัวแซ่บๆเนื้อแดงๆสดๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งเอารสพุ่นน่ะเบ้ยนะครับคักขนาดพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ขนาดบ่ใส่เลือดเด้นี่พี่น้องบ่ได้ใส่เลือดเลยนะครับใส่เอ่อพอใส่อยู่อันนิดนึงพอให้มันบ่ให้มันติดอันนะเพราะว่าเราฟักเอานะพี่น้อง ครับมีเครื่องในหลากหลายอย่างนะครับมื้อนี้แล้วก็มีแจ่วดีงัวขมๆแจ่วขี้เพียครับพี่น้องมื้อนี้ขี้เพียแบบต้ม อุเอานะครับ แซ่บๆผักเฮาก็มี เอ่อผักสลัดนะครับอันนี้ผักเอ่อยอดผักไส้เอ่อผักไส้หรือว่าไอ้หมากมะระล่ะพี่น้องเนาะยอดมะระของมันนั่นล่ะนะครับผมแล้วก็มีสะเดานิดนึงเอ่อมีโหระพานะครับของแซ่บเข้ากันที่มาพี่น้องมาบาดนี้เนี่ย แซ่บๆอืม คักขนาดคำใหญ่ๆ อืม แซ่บ เพิ่นว่า ขมดีดีครับนี่ ก็เลยลองเบิ่ง มันสิขมคักปานใดซั้นเดะ เจ้าของก็กินขมอยู่แล้ว อืม สุดยอดพี่น้อง หืม มีทั้งตับทั้งอันสามสิบกีบ กำลังงามพี่น้อง ยอดนี่ แต่ว่าเครื่องในนี่ สิสุกแล้วนะครับเด้อ เครื่องในนี่เฮ็ดสุกแล้ว สะเดาครับ อื้อหือ ขมตายบ่เอาเรื่องอีหลีพี่น้องสะเดา ครับ ผมก็มาละไป คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆทุกคำ สะเดาสดๆ อันนี้มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันเนาะครับเนาะ ขออภัยพี่น้องผู้ที่อาจสิ บ่มักนั่นนะครับ อื อืม อืม ผมเห็นพี่น้องทาง ต่างประเทศกินไหมครับ เนื้อนี่มันเป็น เป็นเนื้อสดเลยแม่นบ่ครับพี่น้องหรือจั่งใด อันพี่น้องเบิ่งคลิปอ่า ถึง ถึงตอนนี้นะครับเด้อ รบกวนบอกผมแหน่ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ผมอยากรู้ผมก็ลืมถามตัวละ ลืมถามแต่ต้นคลิปนะ มันเป็นเนื้อแบบ สดสด หรือว่าจั่งใดซั้นเดะครับ แซ่บแรง บ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าว่าเจ้าของถ่ายดูแล้วนะครับวิธีการเฮ็ด เครื่องในมันพวกกันแท่หน้าหยาบจักหน่อย ก็เลยจำเป็นต้องได้ลวกครับ อืม แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว อืม คำใหญ่ๆสะใจไปเลยครับ
หมัดมอดเลือดไฟและฆ่ามด ครับเหยื่อกำจัดแมลงวันเป็นเหยื่อกำจัดแมลงวันได้ทุกชนิดเพียงทาเหยื่อแมลงวันลงบนเศษภาชนะที่ไม่ได้ใช้แล้วกลิ่นที่มันหอมแมลงวันได้กลิ่นมันจะบินมาตอมเลยครับตายเรียบไม่มีเหลือครับท่านรอดูผลงานได้เลย บาทสามขวดห้าสิบบาทครับ หรือท่านที่ต้องการจะฆ่ามดไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดกัดมดตะไคร้มดตะนอยเพียงท่านโรยยาผงลงบริเวณทางเดินของมด
อืม ข้าวเต็มกล่อง มันแซ่บ อืม คำใหญ่ๆ ว่าสิคุ้มแม่นเบิดสิเบิดบ่พี่น้อง
กินกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
คันว่าสิบ่มาหลายพ่อก็ว่าเอาใส่หลายๆกับแม่ให้มันเป็นตาแซ่บว่าซั่นว่า อืม ปิดกล้องเขาแล้วครับ หมาเห่า หมาเห่ารถดีดี คันรถคันใดมีหมามันก็นำไปเห่าแหมครับ สงสัยสิเผ็ดนำอั่น โหระพานำครับ เพราะมันสิตึมความเผ็ดอีกอะนะ ขอบคุณพี่น้อง ที่การติดตามนะครับผมกินบ่เบิดนะครับบ่เป็นหยังเอาพี่น้องเนาะบ่เกี่ยวกันนะครับเอา คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ